วันนี้พบกับ รายการแบ่งปันพระย่อยกับทิวพยอดนะครับ วันนี้ มาแบ่งสายย่อยๆ ราคาเบาๆนะครับ เดี๋ยววันต่อไปก็จะอัพเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ อยากได้ พระเครื่องไว้บูชานะครับ ก็ ติดต่อหาทิวพยอดได้ครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี ทิวพยอดนะครับ เดี๋ยวจะ ปักหมุดไว้ให้นะครับ กด ติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ หลังจากที่วันนี้ก็รอลูกค้ามาดูพระทั้งวันนะครับ รอทั้งวัน แต่ก็เป็นอันต้องเลื่อนนัดกันไปนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกๆท่าน ด้วยความ เป็นห่วง จากทิวพยอดครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันพระย่อยๆ เอาหลักสิบหลักร้อยนะครับ พระย่อยแต่เป็นพระแท้ครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้าน จะไปเริ่ม จากสายทาง บึงกาฬมาก่อนครับ สายทางจังหวัดบึงกาฬ สายทางจังหวัดบึงกาฬ เริ่มต้นที่ หลวงพ่อ ทองพูนนะครับ หลวงปู่ใหญ่ หลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับ หลวงพ่อทองพูนสิริกาโม หลวงพ่อทองพูนสิริกาโม สักครู่นะครับ สักครู่ครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามทิวพยอดด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม นะครับ เดี๋ยวขอจัดสถานที่สักครู่ครับสักครู่ แบบเรียวๆครับแบบเรียวๆนะครับ อันดับแรกเราจะไปเริ่มต้นกันพระ เกจิจากจังหวัด บึงกาฬนะครับจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทยนะครับ เรื่องที่ นะครับ หลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับหลวงพ่อทองพูนสิริกาโม นี่นะครับเป็นพระผง ชื่อรุ่นว่าสมเด็จขวัญฟ้านะครับของหลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับ สมเด็จขวัญฟ้าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม อีกรุ่นของหลวงปู่นะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม แต่ว่าราคาเล่นหากันก็อยู่ที่ หลักร้อยนะครับยังไม่แพงครับยังสามารถ ยังสามารถ เก็บได้นะครับยังสามารถเก็บได้ยังราคายังสามารถเข้าถึงได้นะครับ หลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับวัดสามัคคีอุปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ก็เปิดแบ่งปันเบาๆครับแบ่งปันเบาๆสำหรับ ผู้ที่ศรัทธานะครับหลวงปู่ทองพูนสิริกาโม นะครับ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งครับหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่ง นะครับของหลวงพ่อทองพูนสิริกาโมครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ต่อไปนี่นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อทองพูนนะครับเหรียญหลวงพ่อทองพูน พร้อมซองและ เดิมๆจากวัดนะครับซีลเดิมซองเดิมเดิมจากวัดเดิมทุกอย่างนะครับ นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อทองพูนนะครับ ลักษณะ หน้าตาของท่าน ดู เมตตานะครับ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พยานสิทธาจารย์นะครับ หลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับวัดสามัคคีอุปถัมภ์อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตอนที่หลวงปู่มีอายุครบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับ ครับชมเหรียญ ซีลเดิมจากวัดครับสวยๆครับสวยๆ หลวงพ่อทองพูน เป็นเกจิที่ ชาวจังหวัดบึงกาฬและพื้นที่ใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือนะครับ นะครับ นี่นะครับลักษณะเหรียญมีความสวยงาม เดี๋ยวนี้ก็เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ วันนี้เราแบ่งปันพระย่อยๆกันก่อนนะครับ ค่อยๆไปทีละสเต็ปครับ เหรียญหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับ เหรียญทุกรุ่น ดีทุกรุ่นครับ ผ่านการพุทธาภิเษก จาก องค์หลวงปู่นะครับ รุ่นครับ พุทธคุณไม่แตกต่างจากเหรียญราคาแพงๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับ เป็นรูปอาจารย์มั่นเหรียญนั่งพานนะครับ อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีรุ่นแรก โดยหลวงพ่อทองพูนสิริกาโมนะครับ เป็นผู้ ปลุกเสกนะครับ ที่วัดภูกระแตนะครับเหรียญ เหรียญนั่งพานเหรียญนี้ ปลุกเสกปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ ห้าเจ็ด เป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ นั่งพานครับเหรียญนั่งพาน มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม สภาพเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้ครับเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้ เป็นเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังจะเขียนหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ เมตตาธิฐานจิต นะครับ เป็นอาจริย บูชานะครับ ปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ เป็น เหรียญอาจารย์ มั่นนะครับ อาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ เหรียญนั่งพาน เหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับสองร้อยรวมส่ง ใครที่สนใจก็ สามารถ ทักไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทิวพยอดนะครับ T I W P A Y O D หนึ่งนะครับ ทิวพยอดหนึ่งนะครับ หรือใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ คอมเมนต์พร้อม ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทักกลับนะครับ เดี๋ยวจะทักกลับ เหรียญนี้สวยๆแบบนี้ก็อยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับสองร้อยรวมส่ง ต่อไปก็เป็นเหรียญ นี่นะครับ เหรียญหลวงปู่ทองมาอีกเหมือนกันครับหลวงปู่ทองมาสิริกาโม เป็นเหรียญครบรอบสามปีสถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ครบรอบสามปีสถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ รุ่นสร้างบารมี รุ่นสร้างบารมีหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ สร้างบารมี เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ ซึ่งหลวงปู่ทองพูนท่านก็ขึ้นชื่อเรื่องความเมตตาอยู่แล้วนะครับ ความเมตตา ความเมตตา หลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยรวมส่งครับเหรียญสวยไม่ผ่านการใช้ยังอยู่ในซีลซีลเดิมและกล่องเดิมจากวัดนะครับ เหรียญนี้เปิดอยู่สองร้อยนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทองพูนก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญ สี่สี่เหรียญพระสี่องค์นะครับพระสี่องค์ นี่นะครับ เหรียญครบรอบสามปีชนะสถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับเหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยนะครับสองร้อยรวมส่ง นะครับ เหรียญนั่งพานนะครับเหรียญอาจารย์มั่นภูริทัตโตนั่งพานอธิษฐานจิตโดยหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ นะครับสวยๆแบบนี้เหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาท นี่ครับสมเด็จขวัญฟ้าครับสมเด็จขวัญฟ้าเป็นรุ่นที่ขึ้นชื่อของท่านอีกรุ่นหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่ง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์สมณศักดิ์นะครับเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญนี้ก็เปิดหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สำหรับหลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ ใครที่ เพิ่งเคยได้ยินชื่อก็ลองไปค้นหาประวัติของท่านได้นะครับ หรืออนาคต เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปประวัติของหลวงปู่ทองพูนสิริกาโม ลงเพื่อเผยแพร่นะครับเผยแพร่บารมีให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ นี่ครับลักษณะ หน้าตาของท่านนะครับ หลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬ หลวงปู่ทองพูนสิริกาโมนะครับ วันนี้เรามาแบ่งปันพระย่อยๆกันนะครับเพราะว่าพระ หลักก็เดี๋ยวค่อยวันต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หลวงปู่อุดมนะครับหลวงปู่อุดม จังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬวันนี้เราจะเปิด หัวคลิปด้วย จากทางจังหวัดบึงกาฬก่อนนะครับ เป็นหลวงปู่อุดมญาณวโรนะครับหลวงปู่ใหญ่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญบาทนะ คล้ายๆบาทน้ำมนต์นะครับบาทน้ำมนต์ หลวงปู่อุดมนะครับญาณลโตนะครับ ที่ระลึก ที่ระลึกฉลองอายุครบเก้าสิบปีนะครับ หลวงปู่อุดมนะครับ ปีสองห้าห้าเก้าครับปีสองห้าห้าเก้า วัดป่าสถิตธรรมารามนะครับ วัดป่าสถิตธรรมาราม อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองสภาพสวยๆ ตอกโค้ดนะครับ ตอกโค้ดนอพอนะครับ ตอกโค้ดนอพอ นะครับ ตอกโค้ดนอพอนะครับเหรียญนี้ เหรียญสวยๆแบบนี้ก็ เปิดอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทเหรียญนี้ เปิดที่สองร้อยบาทครับ เหรียญนี้ตอนนี้ราคายังเบาครับ อนาคต ไปแน่ครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มากมายครับ มีมากมายผู้ที่เคารพศรัทธาท่าน ต่อไปก็เป็นเหรียญ นะครับ ฉลองอายุครบ เก้าสิบ ปีเหมือนนะครับ แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเนื้อทองแดง พร้อมซองเดิมๆจากวัดนะครับ เหรียญนี้ไม่ไม่มีกล่องนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง สวยๆครับ สภาพไม่ผ่านการใช้ เหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยบาท เหรียญนี้สองร้อยบาทนะครับ สองเหรียญก็ปิดได้ที่สามร้อยนะครับ ปิดได้ที่สามร้อยครับ ราคานี้ถือว่าแบ่งปันครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ ใครสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้ หรือใครที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ทุกประการครับ นี่นะครับ คู่นี้ของ หลวงปู่อุดมญาณรโตนะครับ เปิดอยู่ที่สามร้อยนะครับ คู่นี้ เหรียญนี้สองร้อยครับ เนื้อทองเหลืองพร้อมกล่อง เหรียญนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ เป็นเนื้อทองแดงพร้อมซองเดิมๆจากวัดนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญเจริญพรนะครับ เหรียญเจริญพร นะครับ เหรียญเจริญพรของหลวงปู่อุดมญาณรโตนะครับ อุดมญาณรโต จังหวัดบึงกาฬครับ เจริญพร นะครับ เหรียญนี้จะเป็นทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปู หมายเลขสามหลักครับ เลขต้นๆครับ สามหลักสอง สองหกหกครับ เลขสวย สองหกหกนะครับ หมายเลขสองหกหก หมายเลขสองหกหกนี่นะครับ เหรียญเจริญพรเมตตาบารมีสวยๆครับ เหรียญนี้ก็เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาท สำหรับลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงปู่อุดมนะครับ ญาณรโตนะครับ หรือผู้มีจิตศรัทธาอยากได้ ไว้บูชาก็ คอมเมนต์หรือว่า ทัก ไลน์ ไอ ดี มาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น รูปหล่อองค์ลอยนะครับรูปหล่อองค์ลอยของ หลวงปู่อุดมญาณรัตโตนะครับวัดป่าสถิตธรรมารามอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬปีสองห้าห้าห้าครับรูปหล่อองค์ลอยนะครับ รูปหล่อองค์ลอย นะครับ รูปหล่อองค์ลอย นะครับ สภาพสวยๆครับสภาพสวยๆ อนาคตอาจจะหายากนะครับอาจจะหายาก เพราะลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมากมายนะครับสำหรับ หลวงปู่อุดมญาณรัตโตนะครับ ลองไปเซิร์ชค้นหาประวัติท่านดูได้ครับท่านเป็นพระ เถระที่ น่าเคารพศรัทธามากครับ หลวงปู่อุดมญาณรัตโตนะครับ รูปหล่อองค์ลอยนี้เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ สามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับรูปหล่อองค์ลอย สำหรับใครที่สนใจก็ คอมเมนต์ หรือว่า ทักไลน์มาได้นะครับทักไลน์มาได้ ราคาแบ่งปันกันครับราคาแบ่งปันราคาไม่ใช่ปัญหาครับ ขอแค่ผู้มีจิตศรัทธาแบ่งปันกันครับ ต่อไปนะครับเป็น หลวงปู่บุญนาครับหลวงปู่บุญนาจังหวัดสกลนครนะครับนี่เป็นพระกิ่งนะครับเขย่ามีเสียงกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งครับ รูปหล่อองค์ลอยพระกิ่งจัมโบ้นะครับ หลวงปู่บุญนานะครับหลวงปู่บุญนาหรือบางคนเรียกหลวงตาบุญนานะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ หลวงปู่บุญนานะครับ วัดป่าโสติพลนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ท่านเป็น ถือว่าเป็นเกจิที่ เป็นสายตรงนะครับเป็นสายตรง เป็นหลานของ หลวงปู่มั่นนะครับหลานของหลวงปู่มั่นนะครับ หลานของ หลานของหลวงปู่ฟั่นครับหลานของปู่หลานหลานแท้ๆนะครับของหลวงปู่ฟั่นนะครับ รูปหล่อ องค์ลอยหลวงปู่บุญนานะครับ เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่งเขย่าได้ยินเสียงนะครับ สำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับ ก็สามารถ อยากมีไว้บูชาก็สามารถทักมาได้ครับรุ่นนี้ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับศิษย์ทอทางสร้างถวายครับ รับประกันพระแท้ครับ ศิษย์ทอสร้างถวายครับ องค์นี้ก็เปิดอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับ ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์หรือว่าทักไลน์มาได้นะครับ องค์นี้เปิดที่สามร้อยบาทครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ว่า ว่าไปให้ ไป ต่อ